ทุกท่านเข้าสู่เกม Free Fire นะครับผม ตอนนี้นะครับผมจะมาเล่นใน map
หัวโต
หัวโตหัวโต หัวโตนั่นแหละมุลองลองมองตนมุมขวาล่างนะครับ เดี๋ยวมันมีกิจกรรมอะไร อ๋อครับอันนี้โอเค ตกใจหมดเลย อ๋อโอเคโอเคโอเค อย่างนี้นะครับ นี่เราจะไปเล่นเกาะสวรรค์ดี เล่นหัวโตดีไหม
หัวโตหัวโต
จัดไปนะครับ หัวโต
ได้
เราจะมาเริ่มเล่นในอีกสาม
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง
let's go
พี่บอสเซิร์ฟพี่ไม่โหลดเซิร์ฟพี่ไม่โหลด
ใส่เบิ้งแน่ไผอีกบ่บักสมใจบักอ้อมลายไอ้หยังนี่
โอ้มาแล้ว
โอ้ย บักห้าขัวมึงเอ
จังหวะนี้ครับมาแล้วครับจังหวะนี้
้ยนอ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 
เขาใส่เขาใส่หูฟังเพื่ออรรถรสในการเล่น
เล่นอรรถรสในการเล่น
กางเกงนกปีกเดียวเปรี้ยวกับใครได้แล้ววันนี้ว้าวน่าซื้อจังเลย
หัวโต
โอ้หัวโต
อ่าหัวตูครับ
อะหัวโตวันนี้เหรอ
หัวโตเป็นแบบนี้
เฮ้ย แล้วใครมาสิงกับ อ๋อ ไอเนี่ย
มันจะค่อยมันจะค่อยปล่อยเราไปมันจะให้เวลาเราเตรียมตัวอยู่
บอได้ปืนอะไรมา
ปืนนี้มาวะ
ปืนอะไร
ไม่รู้สิ
ซองยาวเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาแล้วจังหวะนี้นะ
กำลังไปฟาร์มค่ะ
ไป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 เป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่มไปเป็นกลุ่ม
ซื้อเก็บของอะไรเดี๋ยวแบงค์ลืมบอก
เอาเก็บของได้เหรอ
ใช่
ของอย่างแจ๋วเลยฮะฟู
ไอ้แบงค์
สวัสดีฮะฟู เก็บกระสุนเก็บกระสุนเร็ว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 รีบรีบฟาร์ม
ขโมยของคนอื่นนะเธอ
วิเอ
Let's go let's go
เค เฮ้ย เอ็ม ซี เอ หนึ่งพูดผิด ไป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 เดี๋ยววางแผนกันก่อนวางแผนกันก่อน มาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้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  มาวางแผนมาวางแผน
ตรงไหน มานะ
ตรงนี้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 
ตอนนี้มีใครใครมีอะไรบ้างเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ มา
ตอนนี้
ตอนนี้มีอะไรจูเนียร์
ตอนนี้เขามีปืนอันนี้
ปืนเอ็มสี่เหรอ
น้องมีปืนอันนี้
น่าจะใช้กระสุน เอ อาร์ นะคะว่าโอเคใช้ใช้กระสุนเออาร์
พี่น้องมีปืนห้ากระสุนอ่ะ
ตอนนี้เขามีปืนพก
น้องมีปืนอันนี้
ไอ เอ็ม ซีแล้วก็ลูกซองปะพร้อมหรือ
ก็ปืนอันนี้
เขามีซองซองเนี้ยซองปกติซอง
ยัง ทุกคนพร้อมหรือยัง
พร้อมละมา
พร้อมแล้ว
ย่อสามครั้งเป็นการเอาเรื่องใช้หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สอง
สาม
สาม let's go
ไป
Let's go ไป
ตามผมมาตามผมมา
เดี๋ยวเขาจะดูก่อนว่ามันคืออะไรแบงค์หยุด
โอ้ของอย่างดี ตามมาตามมาตามมา
หยุดก่อนหยุดก่อนพี่หยุดหยุดมาหาน้องก่อน
ฟุ๊บ
อ้าววงเดินวงเดินวงเดิน
มาหาน้อง
มีวงเดินด้วยเหรอ
วงมันกำลังข้ามเข้ามาแล้วของดีตรงนั้นน่ะเขาจะเสี่ยงตายเข้าไป
คืออะไร
โอ้ยแล้วของจะดีวิน
เละอะไรมันคืออะไร
ของโคตรกากอะบอกเลย
อย่ายิงมั่วนะเนี่ยนะ
ตอนนี้เขามีของพอใช้เด้ออย่าว่าเด้อ
ตอนนี้เขาไม่เห็นคนเลยสักคน
ของดีอยู่เด้อ
<laughs>
ถ้าแบงค์ดูตรงหัวมุมของแมปอะ
อ่ะฮะมุมไหนอะถามกันมุมไหน
พี่เบอร์อะไร
มุมไหน
หัวมุม บนบนซ้ายอะแบงค์จะเห็น
พี่เบิร์ดพี่เบอร์อะไร
แบงค์จะเห็น อ่าพี่เบอร์พี่เบอร์สี่
ทำไมเหรอบนซ้ายแล้วทำไม
บนซ้ายที่เป็นแผนที่อะ
อ่ะฮะ
ตรงมุมมุมบนซ้ายอีกทีของแผนที่อะมันจะเป็นอ่ามันจะบอกว่าตอน
อ่ะฮะ
ว่าไงพี่แบงค์
นี้ต้องไปที่ไหน
ว่าไง
แล้วมันให้เราไปที่ไหนอะ เจอคนเหรอ
เขาเก็บ
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดแล้วเอ้ยคืออะไรวะ
ปืนเลเวลสอง
ไอ้น้องได้กระเป๋าน้องได้กระเป๋า
หมวกหมวกสาม
ตอนนี้ลมกำลังเดินเขากำลังจะไปเก็บของเขาอยากได้ของ
หมวก เออ เฮ้ยเราต้องไปฝั่งนู้นนะบอส
คุณโลภมาก
อย่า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 ปืนอะไรโอ้ยเอ็ม
ตอนนี้เจ็บ
ซี นี้ ไปไปวิ่ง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  คืออะไรวะ ตะโขบเยี่ยม
น้องหมัดก่อน
ไปวิ่งตอนนี้วิ่ง
เหมือนมันจะมาที่บิชิอะไรสักอย่าง
โอชินกนะตอนนี้
เดี๋ยว เราต้องวางแผนใหม่เราต้องวางแผนใหม่ เอาไงดีวะ โอ้ย
เขาจะลอง test skill ใหม่ ถ้าอยากลอง test skill ใหม่ของไอกระบองเพชรเขาอะ
ฮึบโอเค ตรงนี้ไม่มี
เดี๋ยวพี่พี่มีปืนนั้นด้วยเหรอ
เอ็ม ซี
ที่มีปืนอืม
แล้วพี่มีปืนลูกพี่มีปืนไอ
โอ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ไอซองยาวเหรอ
What the fuck ยังเยอะเลย
เฮ้ยหมวกสอง
แต่ก็มีแค่ปืนนะวะ
แล้วหมวกสองอย่างเท่เลยนะเมื่อกี้
ขอนะขอนะ ขอนะ
เนี่ยแบงค์แบงค์แบงค์ดูแบงค์ดูหมวกสองเขาเด้ออย่าเก็บนะ หมวกสองเขาโคตรเท่เลย
เขาได้หมวกสามระวังวะ
แบงค์ทิ้งก่อน แบงค์ดูนะ หมวกสองเขาโคตรเท่แบงค์ดูดิ
ไม่เห็นอ้อยอ้อยอยู่นู่นอยู่นู่น
แบงค์
เย็ดโคตรตึงแต่เขามีหมวกสามทำไมหรอ
เนี่ย
นี่เราขึ้นเนินแล้วก่อน
หมวกสามเป็นรูปยังไงดูหน่อย
หมวกสามอย่าเก็บนะ
แล้วนะ
เออไม่เก็บหรอกเขาจะไปไกลๆกัน
อย่างงี้
อีฟ
ไอ้เหี้ย
อะไร
เฮ้ยหมวกสามกู
อยู่นี่
<laughs>
ไอ้เหี้ยหมวกสามกู
เอามามาเอามา
ไอ้เหี้ยแม่
เอาไป
เอาว่า
น้องขอได้ไหมน้องไม่มีหมวก
เฮ้ย เฮ้ยคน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 กำลังโดดลงมา
ไหนวะ เห็นละเช็ค
ตรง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 วิ่งตรงมาวิ่ง ตรงมา
go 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 go
วิ่งตรงมาหาพี่มา วิ่งตามมาวิ่งตามมาวิ่งตามมา
เขาตะเรียมโคโนอยู่เด้อเดี๋ยวหาว่า
เฮ้ยคนอยู่ตรงนั้นอะ เชี่ยคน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 
กาโคโน
ช่วยด้วย
อืออย่าเข้ามา เข้ามาโคโน
ไม่
เฮ้ยเชี่ยไหมนะติเน็ต
อย่าตายไหมนะ
ฮึบวาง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 
อุ้ยเชี่ยอยากจะพูด จะตายจะตายจะตาย
ฮู้
โอเคน้องโดดลงมาแล้ว
ฮู้ ฮู้ฮู้อัพก่อนอัพก่อน เฮ้ยเชี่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 ยคนเชี่ยคนเชี่ยคน
พี่เห็นคนกระโดดร่มไหมนั่นน้องเอง
เชี่ยคนเชี่ยคนเชี่ยคน เชี่ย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 
อย่าระวังนะ
ระวังนะระวังนะ
ระวังนะ เขาต้องการอ่าที่สูบยาอย่างด่วนเลย
เขาไม่มี
โอ๊ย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 
ไม่ต้องลืมไปน้องมีระเบิดน้องมีระเบิด น้องมีระเบิดน้องมีระเบิด น้องมีระเบิด
ยิงมัน
เชี่ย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  เออลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
มาช่วยเขาเร็ว
เดี๋ยวอย่าพึ่ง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 
อีกแล้ว
เชี่ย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  เชี่ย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 
เอาตัวเขา
เชี่ยมึงช่วยกูก่อนมึงช่วยกูก่อน เกือบตาย
ตอนนี้
โอ้ย อุ้ยเขาหัวโต เย้หัวโตเฮ้ย เรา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 มีแคมป์ตรงนี้บอส คนตรงไหนวะ ตรงนั้นข้างหน้าข้างหน้ามึงเลยข้างหน้ามึงเลยข้างหน้ามึงเลย วายโบ
โอ้จะตาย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 
ใครใครจากไหนจากไหนใครอยู่ไหนที่ไหนอะไร เออ เออ
ลาก่อนแด้
เออเออ
จะตาย
เฮ้ยพี่บอส
กูได้ปืนเลยวะ
อีกแล้วพี่น้องเหมือนกัน
เขาจะเกิดใหม่จุดเดิม
เราเสียชีวิต
เชี่ยปืนสโคปโอ้ยปืนงูขี่เอ้ย
ตายอีกแล้วไอ้ชิบหาย
ปืนงูขี่เอ้ยศพใครวะ โอเค เก็บของตามศพดิบอสเขาเจอของเพียบเลย
เจออีดอกอีดอกอีดอกอุ๊อะไรวะ
อย่าโลมาอย่าโลมาอย่าโลมามึงอย่าโลมามึงอย่าโลมาดิ
ลงเดียว
โอเคได้
ทำไมนี้แม่งเถื่อนจังวะ เขาจะไปไกลๆเลยเนี่ยกูจะไม่อยู่แล้วแถวนี้ อันนี้มันเถื่อนเกินไป
เออนั่นแหละแตก เอ้ยเย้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 โอ้ยเฮ้ยแอก
เบอร์สอง
ไอ้บอสเบอร์อะไร ไม่รู้เลยกูโดนละ
กูตายแล้ว
เขาเก็บของตามศพดีกว่าวะ
เราก็เหมือนกันอ่ะ
เขาแตกแล้วนะสองรอบเลย
กู
โอ้เออปืนดีอยู่ปืนดีอยู่ โอ้ยวงมึงยังบีบอีกเนาะ
ที่เดิมขอเป็นที่เดิม
ทำไมนะ ทำไมนะฮะฟู
พี่บอสมาช่วยน้องหน่อย
ไปเลยนะฮะฟู อะไรเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เกือบเกือบ
เชี่ยได้สไนเวียนไม่น่าไม่ทัน กูไม่น่ามาเลยนะ
โอ๊ยไม่
ได้สไนโคตรบ่อยอะบอกเลย
เชี่ยกูเจอคนซุ่มทำไรจ้าไหนจ้าทำไรจ้าไหนจ้า ได้ทางนี้ได้
อาจารย์ที่ทำมาทานก็รู้ไหมกูจะ
เฮ้อการการบ้านความรู้เหี้ยเลย การบ้านทางนั้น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 การบ้าน โอ้ย กูละเกียดปืนนี่จริงๆเลย เอือก บอสเบอร์อะไร โดดโดดไปก่อนละกัน
เออ คนทำไมนี้มันเกิดเป็นจังวะ
กูบอกแล้วไอ้นี่มันเตือน กูวิ่งดีกว่าไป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 
เขาตายโคตรดัวเลย
เฮ้ยพี่มันหัวโตมากเลยอ่ะให้พี่มาดูดิ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยกูเจอคนกูเจอคน เอ๊ะ
บางคนก็หัวมันโตชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยมึงเล่นดักตรงนี้เลยเหรอแตกหนึ่ง
โตหัวไอ้ตีเลย
โอ้ย วงก็ยังจะเบเบก อุ้ยเชี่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 ยอืมมึงใคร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 
กูตายโคตรบ่อยกูไปละ อี
ว้าย
เอะ มึงมองอะไรวะ
ตายอีกแล้ว
ไหน
ว้าย
เอ๊ะใครไม่ตายกันบ้างวะเนี่ยตอนนี้
กูตายบ่อยมากเลย
กูตายอย่างบ่อย
เขาหลบพี่
เข้าไปจุดเดิมก่อนดีกว่า
กูได้ปืนเฮียอะไรเนี่ย เอ้าแล้วเพอีก
ไม่
วางใจไหมที่ขาหัวกูนะ
กูตอนนี้เข้าทีละจุดรัวๆเลย
ปืนกากเอ้ยอ่ะจู่ๆก็ออก
โคตรกาก
ไม่ได้สั่งหาเลย
ไอเวน
วู้ฮู้
ที่ยังหาแค่สองสามคน
ใกล้ความจริงมีอีกขั้นนะฮะฟูเยี่ยไม่หัวอย่างโตเลย เออเขาสังหารอยู่สามคนจูเนียร์หารอยู่ศูนย์คนไอ้บอสทั้งสังหารสามเหมือนเขาเลย
พี่
อ้า
ก็เขาเก่งไง
พี่เล่นอันนี้
อย่าหาว่าเขาเก่งเกิน
ไม่
ก็ไปไปเถอะ
แด่
ให้ทุกคนแล้วนะคะฟู
อย่าพึ่งดิแบงค์ เอออยู่นี่เสื้อนี่มีเพชรตรงนี้มีเสื้อเพนกวิน
พี่ปะออกตรงนั้น
อะ
แบงค์เราจะเอาเสื้อเพนกวินได้ถ้าเราโบย่าสี่ครั้งนะแบงค์
น่ะอ้าวจู่ๆเขาก็เลยไม่อัพเลยไปก่อนด้วยเอ้ยได้แมว กูได้แมว กูได้แมวกูดาวน์โหลดแป๊บนึง
กูซูมว่ะ
อ้านั่นน่ารัก นั่นน่ารักจังเลย
นี่แหละของมึงนี้
แต่กับข้าวกูก็ไม่พออยู่ดี
พี่ดูสิ
แม่กูก็พายนี่ไปกันแล้วกัน
พี่
เหมือนเดิม
พี่ดูสิตรงนี้นะ
ไป ก็ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้แล้วครับท่านผม ก็ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะผมสำหรับวันนี้ก็บายบาย